สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันที่ 2 แล้วนะครับของเดือนตุลาคมนะครับ เช้านี้เรามาดูข่าว กีฬากันก่อนดีกว่านะครับ วันนี้เราก็จะมีกีฬามีราคาน้ำมันที่ลดลง มีตลาดหุ้นปิดบวกนะครับ คาราบาวคัพเมื่อคืนนะครับ บอลอังกฤษสโต๊กก็ไปชนะวิลล่าได้ในบ้านนะครับ 0-1 นะครับ วิลล่า 0 สโต๊ก 1 แล้วก็คู่ลิเวอร์พูลนะครับกับอาร์เซนอลนะครับ เสมอกันในเวลา 0-0 แล้วก็มาดวลจุดโทษกันนะครับ 2 คนของ ของลิเวอร์พูลนะครับโอริกี้แล้วก็ แฮร์รี่วิลสันนะครับยิงพลาดนะครับ ก็ลิเวอร์ก็เลยแพ้จุดโทษไปนะครับ แพ้จุดโทษไป 4-5 เนาะ ยิงกัน 6 คนนะครับ นี่ก็เป็นผลบอลคาราบาวคัพนะครับไปดูทีมอังกฤษใน ถ้วยยุโรปถ้วยเล็กหน่อยนะครับยูฟ่าคัพ รอบคัดเลือกเนี่ยสเปอร์นะครับ ก็ ชนะ แมคคาบี้ไฮไฟนะครับ 7-2 นะครับสเปอร์ ยิงกันมันเลยนะครับ ก็เป็นแฮตทริกของแฮร์รี่เคนนะครับ ที่ทำช่วยให้สเปอร์เอาชนะไปได้ 7-2 นะครับ นี่ก็เป็นฟุตบอลเมื่อคืนที่น่าสนใจนะครับ ส่วนวันนี้นะครับราคาน้ำมันนะครับลดลง 40 สตางค์ต่อลิตรนะครับ ก็ปรับลดลงราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดนะครับ 40 สตางค์ต่อลิตรนะครับ เว้น E85 ลดแค่ 20 สตางค์ต่อลิตรนะส่วนกลุ่มดีเซลนะครับทุกชนิดก็ยังคงเดิมนะครับ ก็ทำให้ราคาน้ำมันของเช้านี้นะครับเบนซินจะอยู่ที่ 29.26 แก๊สโซฮอล์ 95 21.85 E20 20.34 นะครับ แล้วก็แก๊สโซฮอล์ 91 21.58 นะครับแล้วก็ E85 อยู่ที่ 18 บาท 14 สตางค์นะครับ แล้วก็ ดีเซล B7 นะครับอยู่ที่ 21 บาท 59 สตางค์ B10 อยู่ที่ 18 บาท 59 สตางค์แล้วก็ B20 อยู่ที่ 18 บาท 34 สตางค์นะครับ เดี๋ยวส่วนดีเซลพรีเมียมนะครับก็อยู่ที่ 26 บาท 4 สตางค์นะครับ นี่ก็เป็นราคาน้ำมันนะครับของเช้านี้ที่ลดลงนะครับ ถัดมานะครับถัดมามาดูตลาดหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้ก็ปิดบวกนะครับหลังจากไม่บวกมาหลายวันมากนะครับ ปิดที่ 47.59 นะครับ บวกขึ้น 10.55 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็อยู่ประมาณที่ 44,863.49 ล้านบาทนะครับ ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ ก็เป็นปัจจัยด้านเกี่ยวกับ แผนการเยียวยาของรัฐบาลต่างๆ ที่มีความคืบหน้านะครับ ก็เป็นปัจจัยในผลด้านดีนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาด ปรับบวกขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ก็มีความชัดเจนมากขึ้น ขอโทษครับ ก็มีความชัดเจนมากขึ้นก็ทำให้ ตลาด ตอบสนองในทางที่ดีนะครับ ข่าวอย่างอื่นก็ยังเป็นข่าวส่วนใหญ่ใน Top Story ก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับโรงเรียน สารศาสตร์อยู่นะครับ แล้วก็มี เรื่องของความพร้อมใน วันที่มี บั้งไฟพญานาคที่หนองคายนะครับ แล้วก็ มีอัปเดตล่าสุดผู้ป่วยทั่วโลกของโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ก็พุ่งกว่า 34 ล้านคนแล้วนะครับ ที่ติดเชื้อทั้งหมด ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวเช้านะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ